เออเดี๋ยวมาปล่อยทีอันก็ได้ลง
ถ่ายแล้วนะ
โอเคหนึ่งสองสาม
ป๊อป
อืมแล้วก็อีกอันนะโอเคตบมือเก๊ะสิไม่น่าแตกนะของฉันนะของฉันไม่น่าแตกนะ ไม่น่าไม่เตะ ไม่แตก
แทเดน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอ๊ะไม่แตกนะคะ แล้วก็อีกอันหนึ่งสี่ชั้น ก็ไม่น่าจะแตก อุ้ยอุ้ยเน้นเน้นน่าจะแน่นอะ
น่าจะแตกเพราะ
เป็นสี่ ไม่แน่น
ตอนเวลาเอาออก
ตอนเอาออกอย่างเงี้ย
อ่า
ไม่แตกนะคะ
ของคุยาม
อันนี้นะคะ อันนี้น่าจะรอดไหมจ๊ะรอดไหมจ๊ะ
น่าจะไม่แตกนะ
น่าจะไม่แตกนะเดี๋ยว
เพราะมันน่ะ
ไม่แตก กระดาษสองแผ่นก็ไม่แตก เออ แต่ของครูยามนี่แหละ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวอยู่ แตก แตก แตกนะคะย้อยเป็ดๆเลยค่ะ เห็นไหมคะ แตกนะคะ
ไปให้โทษ
เดี๋ยวต้องจัดการนะคะ ไปซูมค่ะซูมค่ะซูมค่ะ คนที่ตั้งวัฒกรรมนะคะกระดาษสองแผ่นนะคะ
ดีแล้วดีแล้ว
เปลือกก็ไม่เปลือก.